สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดคนเข้ากลุ่ม เฟสบุ๊ค กันนะครับผม โดยเว็บ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช นะครับ สำหรับการเข้ามาในเว็บไซต์นะครับก็เพื่อนๆจิ้มเข้ามาที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะฮะและสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใช้งานกันนะครับก็ให้เราแวะมาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับเพื่อนๆมากดที่สมัครสมาชิกนะครับผมก็ให้เพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้เมลชื่อรหัสผ่านนะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะฮะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กจะไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับผมหรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะครับผมเรามาลองสมัครกันเสร็จแล้วนะครับผมเรากลับมาลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะฮะเมื่อเพื่อนๆลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับผมก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยนะครับสังเกตที่ด้านซ้ายมือของเพื่อนๆนะครับก็จะเห็นเป็นแท็บเมนูต่างๆนะครับรวมอยู่ตรงนี้เลยก็จะเป็นการกดสั่งออเดอร์นะครับเติมเงินบอร์ดการสั่งซื้อนะครับติดต่อแอดมินขอ refund นะครับหรืออื่นๆก็จะรวมกันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะฮะ มาที่ด้านบนขวามือนะครับเพื่อนๆจะเห็นปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับปุ่มตั้งค่าเงินปุ่มตั้งค่าบัญชีนะครับแล้วก็ยอดเงินในช่องเขียวๆนี้นะครับผมสำหรับยอดเงินด้านนี้นะครับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใช้งานก็จะไม่มีกันนะฮะเดี๋ยวเรามาเติมเงินกันก่อนดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่เติมเงินด้านซ้ายมือนะครับ โดยทางเว็บไซต์นะครับผมก็จะมีหลายช่องทางเลยนะครับในการเลือกเติมนะครับผมแต่ละช่องทางก็จะมีคำแนะนำที่ต่างกันไปด้วยนะเพื่อนๆอย่าลืมอ่านกันก่อนนะครับ ช่องทางแรกก็จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับสำหรับทุกธนาคารเลยต่อมาจะเป็นแอปธนาคาร Netflix นะครับ Chipplay อังเปา Wallet นะครับแล้วก็ Cryptocurrency นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็สามารถนำคริปโตนะครับจะ Bitcoin หรือ Ethereum นะครับก็สามารถนำมาใช้งานกับเว็บไซต์กันได้นะครับผม ส่วนด้านขวามือนะครับจะเป็นประวัติการเติมเงินของเพื่อนๆนะครับเป็นตารางอยู่ด้านนี้เลย และสำหรับการเติมนะครับเพื่อนๆก็เลือกช่องทางที่สะดวกกันได้เลยนะครับผมจะเลือกเป็น คิว อาร์ Code แล้วกันนะฮะเพื่อนๆก็มาใส่ยอดเงินเข้าไปนะครับผมกดเติมเงินพอ คิว อาร์ Code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนจ่ายกันได้เลยนะครับผมเรามาเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับเรามากดสั่งออเดอร์กันดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับผม บัตรเลือกที่ เฟสบุ๊ค นะครับผม เลือกที่หมวดหมู่นะครับแล้วก็หาคำว่าเพิ่มคนเข้ากลุ่มนะครับมาด้านล่างบริการนะครับผมก็จะมีหลายบริการให้เราเลือกเลยนะครับ ก็จะมี rate ราคานะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับที่แตกต่างกันไปนะฮะเพื่อนๆก็ลองอ่านและเลือกกันได้เลยนะฮะมาด้านล่างช่องลิงก์ช่องปริมาณนะครับช่องลิงก์ให้เพื่อนๆนำลิงก์ของกลุ่มนะครับที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดสมาชิกนะครับบน เฟสบุ๊ค มาใส่ที่ช่องลิงก์นี้ได้เลยนะครับผมและกลุ่มนะครับจะต้องเป็นสาธารณะหรือ Public เท่านั้นนะครับเพื่อนๆแบบนี้นะครับผมมันเป็นกลุ่มสาธารณะหรือ Public ที่มีรูปโลกแบบนี้นะครับเพื่อนๆต้องสังเกตให้ดีนะครับมิฉะนั้นน่ะเว็บไซต์จะไม่สามารถเพิ่มยอดสมาชิกให้เราได้นะครับส่วนช่องปริมาณนะครับผมก็คือจำนวนยอดสมาชิกที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มนะครับเพื่อนๆอยากได้เท่าไหร่ก็ใส่กันเข้าไปได้เลยนะฮะก็จะมีขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับสูงสุดอยู่ที่ห้าหมื่นเลยนะฮะ ใครเพื่อนๆเข้ามา copy ลิงก์กลุ่มนะครับผม นำมาวางที่ช่องลิงก์นะครับ ใส่ปริมาณเข้าไปนะครับผมจะใส่ไปที่หนึ่งร้อยคนละกันนะครับเมื่อเพื่อนๆกรอกครบแล้วนะครับผมก็จะเห็นค่าบริการโชว์ขึ้นมานะครับก็ลองตรวจสอบกันก่อนได้นะครับ แล้วเมื่อเรากรอกกันครบแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะ เมื่อเพื่อนๆกดสั่งซื้อไปแล้วนะครับผมก็จะเห็นกล่องเขียวๆขึ้นมาแบบนี้นะครับผมขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมและหากเพื่อนๆนะครับต้องการจะดูสถานะออเดอร์นะครับว่าทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็มาสามารถมาคลิกตรงนี้นะครับคลิกที่นี่ได้เลยนะฮะออเดอร์ที่เราเพิ่งกดกันไปก็จะขึ้นมานะครับผมสถานะจะอยู่ด้านขวามือนะครับขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับทางด้านซ้ายมือจะเป็นเลขรหัสออเดอร์นะครับส่วนตรงกลางนะครับก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะที่เราได้กรอกกันไปหรือถ้าเพื่อนๆต้องการจะดูประวัติทั้งหมดนะครับเพื่อนๆก็มากดที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับในหน้านี้นะครับก็โชว์ออเดอร์ที่เราเคยกดกันมาทั้งหมดเลยนะครับและหากเพื่อนๆนะครับพบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินกันได้นะครับ เพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่หรือหน้าแรกนะครับผม จะมีปุ่มติดต่อแอดมินอยู่นะครับ คลิกเข้ามาจะพบช่องทางการติดต่อแอดมินนะครับหากพบปัญหานะครับ อย่างเช่นกดออเดอร์ไม่ติดนะครับ เติมเงินไม่เข้า หรือบริการมีความล่าช้าเกินกว่าค่าเฉลี่ยไปนะฮะ หรือจะเป็นปัญหาอื่นๆในเว็บไซต์นะครับ เพื่อนๆก็เข้ามาแจ้งแอดมินกันได้เลยนะฮะ และถ้าหากเพื่อนๆนะครับชอบใจบริการของทางเว็บไซต์นะครับ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช นะครับ เพื่อนๆก็สามารถแนะนำให้คนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ เพื่อนๆมากดที่แนะนำเพื่อนนะครับผม มาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่งให้คนอื่นๆใช้งานกันได้เลยนะครับ เพื่อนๆจะได้ค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เมื่อคนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับ แล้วมาเรากดออเดอร์กันเสร็จแล้วนะครับ เรากลับมาดูที่หน้ากลุ่มกันดีกว่านะครับ ในตอนนี้ที่หน้ากลุ่มนะครับ มียอดสมาชิกอยู่ที่ แปดสิบสี่ คนนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเรามา refresh หน้ากันดูนะครับว่ายอดขึ้นมาหรือยังนะครับ ยังไม่ขึ้นมานะครับ ยังอยู่ที่ แปดสิบสี่ คนอยู่นะครับเพื่อนๆ ก็ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ เดี๋ยวทางเว็บไซต์จะค่อยๆเพิ่มยอดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม แต่ถ้าหากยอดขึ้นมาช้าเกินกว่าค่าเฉลี่ยไปนะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปแจ้งแอดมินกันได้เลยนะฮะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของเพื่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ยอดขึ้นมาเยอะๆแล้วดีกว่านะครับผม มาแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับทางเว็บไซต์ก็ได้ทำการเพิ่มยอดสมาชิกกลุ่มขึ้นมาแล้วนะครับผม จากเดิมที่มีอยู่ แปดสิบสี่ คนนะครับ ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบหก คนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ใช้เวลากันไม่นานนะครับผม แถมมียอดเกินขึ้นมาได้นะครับ ยอดสองยอดนะครับ อ่า เพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับ ก็เป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองนะครับผม ก็ชอบแถมให้ลูกค้ากันอยู่ตลอดเลยนะฮะ ใจดีมากๆเลยนะฮะ และในวันนี้นะครับก่อนจากกันไปก็ขอฝากเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ไปด้วยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอนะครับ ก็จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมแปะไว้ให้แล้วนะฮะ ในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ